เป็นไงครับหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฉีดโนคะนาโนเซรั่ม
เริ่มไหลละ
เริ่มไหลนะ ไหลดีไหมพี่อ้วน
ไหลดีไหลดี
ไหลดีนะ อ่าอุ้ยไหลดีจริงนะ โอเคไหมครับ
โอเคโอเค
โอเคนะครับ นี่ พี่อ้วนนะครับผมไข่นุ้ยก็ได้มาที่สวนยางพาราที่อำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับผมนี่ เป็นไงพี่อ้วนตอบอีกครั้งนี้ว่าเป็นไง
ไหลดีอยู่
ไหลดีหยดดีนะ
ข้นดี
คนดีนะครับ โอ้โห ขอบคุณครับ
ต้นอื่นเนี่ย กรีด กรีดตั้งแต่เช้าแล้วก็มันหยุดไหลละต้นนี้ยังไหลติ้งติ้งติ้งอยู่เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยปรากฏว่ายังไหลดีกว่าต้นอื่นแล้วก็ดูเนี่ยแตกร้าวไปหมดเลยเนี่ย <laughs> เปลือกเนี่ย เปลือกแตกเปลือกร้าวไปหมดเพราะว่ามัน มันจะตายเอาอ่ะมันเขาเรียกตายนึ่งนี่นี่ มันเริ่มลอกออกมาละเป็นผิวสีชมพูเนี่ย แปลว่าไอ้ต้นนี้พิสูจน์ได้ว่าไอ้ ไอ้ ที่มาช่วยให้ รักษาต้นเนี่ย มันได้ผลนะครับเพราะว่าต้นนี้ มันเล็งๆแล้วเดี๋ยวจะตัดทิ้งอยู่แล้ว เพราะมันต้นมันใหญ่จะไปขายเป็นท่อนไม้ละ
เราชีดไอ้ฉุนไงแกปะนะ สวัสดีครับเอ่อลุงพันธ์
สวัสดีครับ
เจ้ากองสวนยางนะครับ
ครับ
เอ่อหลังจากที่ว่าผมได้ฉีดผลโนคะนาโนเซรั่มนะครับ
ครับ
ประมาณสี่สิบนาที
ครับ
เอ่อจากที่ว่าต้นยางตายนึ่งนะ
ครับ
ประมาณสามปีตอนนี้นะ
ครับครับ
ซึ่ง หลังจากสี่สิบนาทีปันปืนมั้งครับลุงพันธ์
อืมนี่น้ำยางออกมา นี่จากที่ว่าไม่มีน้ำยางนะนี่น้ำยางไล่ออกมาเลย อืม ไล่ไล่ออกมาเลย
อ่าไล่ออกมาอย่างจัดเจเลยนะครับ
ครับครับ
อ่าปีกัดของผมก็อยู่ที่ตำบลแกมออนนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ
โนคะนาโนเซรั่ม
ครับครับ
วันนี้มากรีดเป็นมีดที่สี่นะครับหลังจากที่ที่ว่าเราหยุดไปสิบกว่าวัน นี่ดูท่าทางมันก็ เริ่มไหลแล้วนะครับเพราะว่านี่มันเริ่ม เริ่มออกดีแล้วนี่มีดที่สี่เริ่มเนี่ยเต็มถ้วยเต็ม ไม่เต็มก็เกือบเต็มแล้วแปลว่ามีดนี้ออกดีแล้ว เริ่มไหลครับเราก็กลัวมันจะไม่ไหล นี่นะครับ นี่ มาดูคุยกับแม่แล้วมันบอกเริ่มไหลละนี่เต็มถ้วย ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูคร่าวๆแต่เรามาดูว่ามันไหลหรือไม่ไหลแค่นั้นแหละแต่นี่มีดที่สี่มัน เริ่มไหลดีละ เริ่มเข้าที่เข้าทาง เนี่ยแปลว่ามีดเดียวนะเนี่ย อ่ามีดเดียวครึ่งถ้วยเล็กแล้วเนี่ย ก็โอเคละ ครับต้นนี้ก็เหมือนนะครับต้นที่ยังไม่ได้กรีดแล้วก็เราฉีดก็เริ่มกรีดได้สัก ฮะเอ่อสิบกว่ามีดได้มั้ง เนี่ยเริ่มไหลละนี่มันเริ่มไหลดีขึ้นละ จากเดิมที่ว่ามันซึมๆนะ ตอนนี้ไหลเป็นหยดแล้วเนี่ย
เออลายแล้วเนี่ย
ไหลแล้วนะ
อ่าฮะ
โอเคโนคะนาโนเซรั่มครับ
ลายทุกวินาทีเลยจึ๊ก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  <laughs> จบใจจบใจ
จึ๊กๆเลยใช่ไหม ไหลทุกวินาทีถูกใจใช่ไหม
โอเคโอเค
โอเค
คือยางต้นนี้นะคะ ตายนึ่งมาก็ประมาณ ตั้งแต่ไม่เท่าอยู่ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ไม่เท่าอยู่นะคะ คือไม่ไม่เคยออกมาเลยนะคะ แต่เป็นการฟื้นฟูนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเร่งน้ำยางนะคะทำให้ ยางไหลนะคะ ยางไหลออกมานะคะ จากที่ เกษตรกรบอกว่าไม่เคยไหลเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยกรีดนะคะ ต้นไม่เคยกรีดเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ เรามากรีดให้ดูนะคะ มีน้ำยางนะคะ มีน้ำยาง ไหลนะคะ มีน้ำยางไหลเข้ามานะคะ ด้วยโนคะนาโนเซรั่มนะคะ ได้เวลานะคะที่จะมา ทดลองทดสอบนะคะ จากต้นที่ ไม่เคยออกเลยนะคะ ไม่เคยออกเลยนะคะ ตายนึ่งมา สองสาม ปีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ทำให้น้ำยางไหลออกมานะคะ เราฉีดรอบนี้ก็รอบที่สามนะคะ รอบที่สามที่เรามาดูแล้วก็ลองอให้กรีดดูนะคะกรีดดูว่าเออมันจะมีน้ำยางไหมก่อนที่ว่าเราจะฉีดก็น้ำยางไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยโอเค
ทดสอบนะครับนาโนเซรั่มของเรา สี่สิบ นาทีครับ ตามที่ผมติด แผ่นป้ายไว้เนาะ สี่สิบ นาทีครับ เห็นผลไหลตามมีดเลยนะครับนี่สุดยอดครับผม อันนี้ต้นที่สองครับ ที่ฉีดนาโนเซรั่มของเรา ไปโดยประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ เจ้าของสวนไม่กรีดมา สอง ปีแล้วครับ โดยประมาณเนาะ นี่เราฉีดพ่น สี่สิบ นาทีนะครับ น้ำยางเริ่มออก ไหลตามมีดเลยนะครับ